สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านได้ให้ความห่วงใยถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้ซึ่งเป็นผู้ประกันตนนะคะ เบื้องต้นทางกระทรวงแรงงานเราก็จะได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องสิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาล สิทธิได้รับการเงินทดแทนจากเงินประกันสังคมของจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยนะคะ เช่นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นนะคะ คนละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ นอกจากนี้กรณีหยุดพักรักษาตัวตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปนะคะ เราจะให้ค่าจ้างเงินเดือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่ที่เขาจะได้รับนะคะ กรณีรักษาสิ้นสุดแล้วแต่สภาพอวัยวะต่างๆ ซึ่งมีการสูญเสียอวัยวะนะคะทำงานจะมีเงินค่าทดแทน ซึ่งทางประกันสังคมเนี่ยจะเข้าไปเยียวยา นอกจากนี้ทางด้านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ จะเชิญนายจ้างมาพบเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ซึ่งเราได้นัดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ หากนายจ้างมีการปิดปรับปรุงโรงงานลูกจ้างหยุดงานนะคะ เราก็จะติดตามลูกจ้างให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายของกระทรวงแรงงานนะคะ ทางด้านกระทรวงแรงงานเราก็จะมีกองทุนแสดงความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ เป็นแหล่งดอกเบี้ยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สูงสุดวงเกินวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะร้อยละสองต่อปีนะคะ สำหรับการให้บริการนายจ้างเพื่อกู้ยืมเงินไปแก้ไขสถานสภาพความไม่ปลอดภัยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและโรคอันเนื่องจากการทำงานค่ะ ทุกภาคส่วนของกระทรวงแรงงานนะคะ เราจะดูแลและให้ความช่วยเหลือทุกท่านอย่างใกล้ชิดค่ะ